สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่กล่องของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันอาทิตย์แบบนี้ฮะจะมีแพ็คที่ เอ ไอ มันจะชอบเอามาเหลี่ยมนะผมแต่วันนี้ฮะมันไม่ได้บังคับคือก่อนหน้านั้นมันจะมีแบบมันเอาครึ่งบกครึ่งน้ำมาใช่ไหมแล้วให้เราใช้กินพืชเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ให้เราใช้กินเนื้อนะผมทุกตัวในการสู้กับมันหรือว่าเราให้เราใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำและของมันเอาพวกตระกูลนกมาทั้งหมดเนี่ยแพ็คเหลี่ยมๆนี่ครับผมมันจะมาเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นแต่ว่ามันให้เล่นแบบใช้การ์ดด้วยครับผมส่วนเอ็กโคนะแพ็คเอ็กโคเนี่ยจริงๆวันนี้ไม่มีแพ็คตีนะว่าจะตีแพ็คเอ็กโคแต่ตัวมันรีครับผม คือมันให้ใช้เอ็กโคในหนึ่ง turn ใช่ไหมหนึ่ง turn เนี่ยจะต้องใช้เอ็กโคตัวหนึ่งซึ่ง อ่าเราจะเหลือตัวที่โหดๆแค่สองตัวเอ็กโคมาแค่เป็นแท้งแล้วก็แท้งได้ตาเดียวจบนะฮะผมเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ตัวครับผมตอนนี้ตัวรีอยู่เดี๋ยวให้มหาเทพโกโก้พี่โตอะไรกลับมาพร้อมก่อนเนาะ ถ้าไม่ติดอะไรน่าจะพรุ่งนี้ได้ตีครับผมใกล้จะหมดเวลาแล้วตูยังไม่ได้ตีเลย <laughs> มาครับผมแพ็คเหลี่ยมๆแบบนี้จัดครับผม รอบแรก โอ้ โหอันนี้ไม่ได้เช็คมาก่อนเลยนะครับผมทุกคนมาแบบนี้กล้าเอากินพืชมาบุกบ้านพี่แบบนี้เหมือนเหยียบจมูกกันชัดๆโอ้โหทุกคนเอาดีได้ดีแบบนี้เอาครับผมเราใช้ตัวแบบนี้เลยนะฮะก็ดูนะฮะผมทุกคนถึงพี่จะชนะธาตุมันก็จริงแต่ค่าพลังต่างกันริบลับครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เฮ้ยแล้วตูจะสู้มันได้ไหมเนี่ย ชิปและปามี่ โอ้โห damage มันลดแล้วเหลือพันแปดเหรอวะ โอ้โหนี่คือ damage ลดแล้วเหรอ เอาละครับผมเราเพิ่มเลือดมาได้สี่พันสามมาพี่โตพี่โตวันนี้เลยจะได้เฉิดฉายแล้ว <laughs> ไม่ใช่เฉิดฉายจะตีเขาตายนะมันเป็นแทงครับผม เอาละตอนนี้เลือดพี่โตอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ครับผมกีกาโน gen สองอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วตามมาด้วยยูดอนที่ เจ็ดพัน ครับผม แต่ว่าเจอกับ เอ ไอ เลือด หมื่นสามหมื่น แล้วก็ไอตัวท้าย หมื่นเจ็ดพัน เลยนะไอตัวท้าย หมื่นเจ็ดพัน เลยนะ เกินไปหรือเปล่าเราเนี่ยแล้วมันใช้ regen ระดับสามทุกตัวครับผม ซึ่ง ของตูเป็น regen ระดับสองพ่วงมาด้วยไฮบริด เอาล่ะมันการสองครับผมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ damage มัน สองพันสามร้อย นี่ว่ะ เมื่อกี้ถ้ามันตบนี่ตูตายแล้วนะถ้ามันมีสี่แต้มเนี่ยโอ้โห ตูก็เล่นไม่กันเลย ลืมดู damage มันเพิ่มมา สองพันสามร้อย ได้ไงโอ้ใช้การ์ดเพิ่ม damage นี่ว่ะ โอ้ชิปแล้วพี่โต <laughs> พี่โต ขอโทษ พี่โตถ้าหนูไม่ใช่แท้ง มันก็เป็นใครอื่นไม่ได้แล้วจริงๆนี่ให้สกิดบ้างวับโอเค ให้พี่โตได้สกิด คือไม่รู้จะเล่นยังไงให้มันแบบมันๆครับผมมันต้องเนี่ยเอาตัวที่เสียเปรียบจะจัดแบบนี้ครับผมฟึบ โอ้โหพี่โตตามดีแล้วลูกพ่อตามดีแล้ว มาละครับผมกิกันโดเจสองมาแล้ว การ์ดที่พี่โตใช้อ่ะเออการ์ดที่พวกนี้ใช้ถ้าเกิดตายปุ๊บเลือดมันก็ลดด้วยอะผมเห็นไหมยูดอนก็เลือดลงแล้ว โอ้ชนะธาตุยังไงให้มันเหนื่อยวะ นี่กาก วี เอส เทพได้เลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ย เฮ้ยชิปแล้ว damage ไม่ถึง โอ้โห damage จะเยอะโอ้โหเลือดจะเยอะไปไหนวะ หรือ damage กีก้ามันน้อยปั๊บปั๊บ เงี้ยม <laughs> ดูจี้เลยขอเด้อขอเด้อเพื่อน เออนั่นแหละตบสี่โอเคสวย สวยงามมากเพื่อน โอเค วู้ ขนาดสองตัวนะผมพี่โตบวกกีก้ายังเอาไอ้โอ้โห เอ ไอ ตัวเดียวไม่ลงเลยแล้วเลือดมันทะลักไปไหนก็ไม่รู้มันอ่ะเอ่อถ้าพี่ตีไปนะสี่แต้มหมดแน่นอนครับผมชาร์จดีกว่า อย่าหาเรื่องเลย <laughs> อย่าหาเรื่องเลยค่าพลังมันต่างเกินไปครับผมนี่แหละแล้วปามี่จะเอามาให้เดือยนะเพื่ออะไร โอ้โหมันยังเก็บหนึ่งอีกอะ โคตรเบื่อเลยว่ะมาละครับผมยูดอนมาแล้วดิวดูการ์ดพี่ ปึ๊บนี่เป็นไงเล่าถ้าชนะธาตุตูคือพระเจ้าเข้าใจไหม ถ้าตูชนะธาตุเอิมเดี๋ยวนะ ชิปละ มันจะกันหรือมันจะชาร์จวะ ถ้ามันชาร์จนี่ตูตายเลยนะเอาตูกันชัวร์ดีกว่า โอ้โหเห็นไหมครับผมเห็นไหมครับผมโอ้โหถ้าเกิดพี่เก็บชาร์จสามนะแล้วกันแค่สองนะ มันโอ้โหตูโดนแล้วเนี่ยตูตูเพไปแล้วเนี่ยเอาจริง โอ้โหโคตรน่าเกลียดครับผมห้า โอ้โอเคมันตบห้าด้วยทุกคนโอ้โหเห็นไหมถ้าเกิดเมื่อกี้พี่เลือกการสองใจมันจะจะการสองแล้วนะแต่หืมไม่ได้ครับผมดีนะมือมันช่วยไว้ อ่ะเด้ ไม่ตายต่อไม่ตายตานี้ก็ตายอีกตานี่ว่ะโอ้โหไม่ตายตานี้ก็ตายอีกตาว่ะทุกคน เลือดเหลือแค่พันสี่ใช่ไหมแต่ว่า เอ ไอ มันเลือดอ่า damage สองพัน มันจะลดลงครึ่งหนึ่งครับผมถ้ามันแพ้ธาตุจะเหลือพันเดียว อ่ะเราต้องตีมันแล้วกันสาม โอเคไป นอนบับเรียบร้อยครับผม เราเอาตัวมาเบาเกินไปหรือเปล่าวะพี่ไม่ได้ดูถูก เอ ไอ นะทุกคนแต่ว่าอยากเพิ่มความมัน <laughs> ไม่ใช่เลยหรอกมันมันเอากินพืชมาแบบนี้เหมือนเหยียบหน้าพี่เกินไปเว้ยมันกล้าเอากินพืชมาบุกบ้านพี่แบบนี้เหยียบหน้าตูชัดๆไป นอนฟึบ บับเรียบร้อยครับผมนี่ถ้ามันเหลือแต้มกันหนึ่งนี่ตูแพ้แล้วนะ โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม นี่ถ้ามันเหลือแต้มกันหนึ่งนี่ตูแพ้ไปแล้วนะ โอ้โหให้มันได้อย่างนี้ดิรอบสองครับผม โอ้โหมันเอากินพืชมาล้วนๆเลยนี่หว่าแล้วตัวท้ายห้ามใช้การ์ดโอ้ เอาละครับผมทุกคนถ้าเราเจอก๊อปปี้การ์ดอย่างนี้นะผมการ์ดกระจกนะฮะเห็นไหมไซโนเซราทอปมันเอามาเนี่ยมันจะก๊อปปี้การ์ดของเราทั้งหมดเลยนะผมซึ่งเราชนะธาตุใช่ไหมอ่าค่าพลังก็ยังต่างนะถึงเราชนะธาตุครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าใช้ยังไงไปจัดครับผม เราเลือกการ์ดที่การ์ดแรกนะผมของ Indominus Rex Gen สองถ้าเกิดเราชนะธาตุจะเพิ่ม damage เยอะมากปึ๊บนี่ไงเห็นไหมแล้วนี่ลด damage ตามด้วย <laughs> เอาล่ะแล้วมันก๊อปการ์ดกระจกใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าการ์ดไม่ทำงานดีนี่ทำงานการ์ดเดียวลด damage ครึ่งหนึ่งครับผมแล้วยังไงอะตูก็ชนะธาตุอยู่ดีอะเออ ลด damage ลงครึ่งหนึ่งแต่ตูก็ชนะธาตุอยู่ดีครับผมและการแรกยังทำงานฮะโอ้โหเป็นไงไฟลุกเลยฮะในการ์ด นี่คือวิธีแก้ที่อาจจะช่วยได้ครับผม เพราะว่าตัวมันต่างกันเกินไปไงที่เราเลือกมาครับผม แต่มันก็ยังอ่ะอุตส่าห์เอากินพืชมานะ ก็ให้ใจเขาหน่อยครับผม เอาล่ะเรามามาตีด้วยหนึ่งมันอาจจะเก็บหนึ่งไว้ทำอะไรก็ได้ชาร์จหรือกันชาร์จครับผมโอเคเหลี่ยม เอ ไอ มันสุดยอดอยู่แล้วและตบสามมา การแรกเรามันไม่ทำงานสำหรับโอ้โห ตีหนึ่งเพื่ออะไรวะ การแรกมันไม่ทำงานอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันไม่ได้ชนะธาตุเราไง <laughs> เราชนะธาตุมันไง และสี่ครับผมขอให้ตบสี่สี่หรือเปล่าสี่สามครับผมสี่ก็เป็นสาม <laughs> โอ้โห ถือว่าเจ็บจุกหน่อยครับผมและมันเหลือหนึ่งแต้มครับผมส่งลงไปนอนหวานซะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งโอเค ไป นอน ปึ๊บบักเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมว่าไอตัวเนี้ย Jurassic World อะไรอ่ะมันเป็นอ่าตัวเขียวครับผม แต่มามา Jurassic World the Game เป็น Legend ระดับสองและเอาแล้วครับผมเปิด Berserk โอ้โห ไอตัวนี้เปิด Berserk ด้วยโอ้โหเรียบร้อย หู หูทำไมตีแรงจังอะเพื่อน ทำไมทำไมตีแรงจังเลย เอาละครับผม damage มันพันหกอะเกือบจะใกล้เคียงกับเรานะแต่เลือดมันเยอะกว่ามากครับผม เพราะเราโดนผลของการลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็จงไป นอนฟึบ ปึ๊บบับปึ๊กปักเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมตัวสุดท้ายอ่าไอ้สามเขาสามเขาเรืองแสง ห้า โอ้ ตูกำลังจะคิดเลยว่าถ้ามันเก็บชาร์จ <laughs> แล้วมันก็เก็บชาร์จจริงๆเหลือจะเชื่อเอ้าโหเก็บชาร์จแล้วก็โดนดิปึ๊บปึ๊กปักเรียบร้อยครับผมไม่ถึงพี่โดแรปเตอร์โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม นี่ขนาดตูใช้ตัวเบากว่าเองเยอะนะเฮ้ย เอ ไอ เฮ้ยรอบท้ายครับผม มันต้องอย่างนี้ดิวะทุกคนใช่ไหมเอาละครับผมมันเอาการ์ดมาแบบนี้เราใช้การ์ดกระจกดูบ้างถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม พี่ต้องเอาพี่อินโดแรปเตอร์ gen สองมาเลยอะคือคำนวณแล้วมันไม่ได้จริงครับผมสู้ไม่ไหวอะ ถึงก็ต้องเอาพี่อินโดแรปเตอร์มาตูสาประหยัดตัวไว้และเอาแล้วครับผมการ์ดกระจกทำงานปึ๊บนี่ไง เพิ่มเลือดไปดิแล้วมันก็เพิ่มเลือดกลับดิโอเค เลือด พี่อินโดแรปเตอร์หมื่นหกไอตัวกลางของมันหมื่นห้าเอาละครับผมนี่โอ้โหถ้า เอ ไอ มันไม่ไม่เพท่าตูที่ตูโดนในตัวแรกตบตายแล้วในอินโดมินัสเล็ก <laughs> โอ้โห damage สองพันเก้า นี่ขนาดลดลงครึ่งหนึ่งนะถ้าไม่ลดลงก็คือ damage หกพันครับผม โอ้โหแล้วมันไม่ตีด้วยโอ้โห โอ้โหแล้วเก็บชาร์จใส่ตูด้วย อะไรวะ เฮ้ยโดนตั้งแต่แรกเลยเหรอ โอ้โหโคตรเวอร์เลยว่ะ เอ ไอ เอาละผมการ์ดทำงานฮะเป็นไงอะ ทำงานแล้วการ์ดเรา ฟึบเดี๋ยวนะตัวต่อไป damage สองพันโอเคตัวต่อไปหน้าวัดอยู่ครับผมตัวเนี้ยต้องเก็บก่อนเลยอะไม่ได้จริงครับผม damage โคตรเวอร์อะ ไป นอนฟึบบักเรียบร้อยครับผม damage เองเกินไป สองพันเก้า บ้าหรือเปล่า เอาละผมมันเพิ่มหนึ่งเหมือนกันฮะเราใช้การ์ดกระจกมันจะก๊อปการ์ดกันทั้งคู่ครับผมเพราะฉะนั้นไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบตูเสียเปรียบตรง โอเคตูเสียเปรียบแค่เลือดมันครับผมส่วนฝั่ง เอ ไอ ก็คือเสียเปรียบเราตรงแพ้ธาตุ ไป นอนเอาโดนฟึบ ปึ๊กปักปึ๊กเรียบร้อยครับผม เอาละเซตโน <laughs> เซตโนเหลือเกตตัวเดียวแล้วสงสารว่ะ เหลือเกตตัวเดียวแล้วสงสารว่ะ โอ้ยผลของการทำงาน หกมา หกปึ๊บ โอเคหกตีสามโอเคขอบคุณดิ มาครับผมอินโดแรปเตอร์เจ็ดสองมาแล้วผลของการไม่ทำงานทั้งคู่แต่ดู damage พี่ด้วยไอ้ดูเออ มีหกตีสามมันคืออะไรช่วยอธิบายทีโอ้โหแต้มตูทะลุประหลอดครับผมไป นอนโอ้โหกันสาม นี่ถ้าตูแต้มน้อยๆตูเพแล้วนะเนี่ยฟึบง่ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม โอ้มันตึงจริงๆนะ เอ ไอ นะเฮ้ยเอาละครับผมมา regen ระดับแรกเฉยๆฮะแพ็คนี้ต้องบอกเลยโอ้โห ชูโคมีมัด เดี๋ยวนะตอนนี้ เจ ดับเบิลยู ตูเท่าไหร่ละ หมื่นห้าพัน นี่ฟึบโอ้โหเกือบ หมื่นเจ็ดพัน ครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าได้แลกหรือเปล่า ได้แลกหรือเปล่าทุกคน มีไหมไอตัวนั้นอะโผล่มาดิไหนโผล่มาดิ ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ฟึบ ฟึบ ฟึบไม่มีครับผมทุกคนเฮ้ยแต่มีเนื้อเนื้อโห เหรียญแลกเนื้อครับผมจบดิ โอเค เอาละครับผมทุกคน เจ ดับเบิลยู ไม่ถึงงั้นพี่เปิด เจ ดับเบิลยู ให้ดูแล้วกันนะมันถึงแล้วครับผมมันถึง หนึ่งหมื่น แต่ตัวนั้นมันไม่มาให้แลกฮะแต่ตอนตูไม่มี เจ ดับเบิลยู นี่มาจังเลยนะ เอาละครับผมทุกคนมา หนึ่งหมื่น จัดดิ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมทุกคนมันจะต้องได้บาริโอนิกวันเนี้ยพี่เห็น สถานการณ์ล่วงหน้าเห็นภาพนิมิต <laughs> เห็นภาพนิมิตก็มาบาริโอนิกจัดมา ไม่ใช่แล้วบาริโอนิกมันจะต้องมีจะงอยปากออกมาทางขอบให้เห็น ตู level max ไปแล้วไอ้นี่ก็ชอบเอาตัวซ้ำมาให้ตูเนาะโอ้โห โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับผม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคน